มาดู บรรยากาศคนมาหาเห็ดถอบกันนะครับ วันนี้แอดมินบริษัท มาถ่ายคลิปเอา นี่กันหลัด ครับมี ไปกันมี ได้กันก็ครับ นะ กำลังมาก็มาเจ้าละ อันนี้ลูกต่างใดมานะครับ ในเวียงนะฮะ นี่มาจากเวียงลำพูนนะครับ ป้ากันห้องก่อนนี่
ได้อยู่เจ้าเดี๋ยวละปูนไอ้คนที่ได้นักนะ ไปฝั่งปูน
อืม
โอ้หลายเกี่ยมนะ
เอียงเลย
หาไม่ว่ะ
เนี่ยดูเนี่ย เออพี่ทูเน่งไก่เตะอองไก่เตะเน่งหมอเตะ เราคนเป็นเรียกไทย
แล้วหนักเข้าอ่ะ
ตายแล้ว
สามสวยหาปุ๋ย
ได้คำพูด
มาดูมันข้อเห็ดถอบกันนะครับ เนี่ย มาเจ้าล่ะ ครับ โอ้นี่มีกระหอยเคาะหมดเนาะ
ครับเดี๋ยวก็ได้
อันนี้เป็นไดนี่ นี่ลิ้นถึงเนาะถึงใกล้
ถึงครับ คู่หิตาย
ๆลูก
ควรจะได้วี
<laughs> ลูกจากใดมาเนี่ยครับ
ให้ชัดมาครับ
ฮะ
ให้ชัด
ติดตั้งใดก็
ให้ชัดครับ
ห้างชัดโหลำปางอ่ะ โอ้มาไกลดู พี่กับคนแต่พี่ได้ก็ครับ มาเจ้าเนาะมาด้วยกันนะก้า ดู หอยคุด
เนี่ยเขาไม่ได้ไปก่อน
มาดูบรรยากาศ
ว่ากล้าได้บอกคนกินนี่แล้วกล้าหาแคป
มันนี่มันก็มาเสาะกัน ได้หลายก็ครับทั้งพี่ <laughs> ขอพอได้เตอะโอ้ให้ตอบ ได้หลายก็
ได้น้อย
ตั้งในเป้ก็มีอยู่ก่ะ
นี่กัน
อ๋อ อันนี้มาด้วยกันหมดแล้วลูกข้างชัดมากอ่ะ
ชัดนะครับ นี่นะเป๊ะ
โอ้ได้หลายอยู่แล้วเนี่ย
เป๊ะสี่ถุง
4 ถุง
นี่สี่ถุง
ก็ได้เป็น5-6 ลิตรดูกันเนี่ยเนาะ
ประมาณ4 ลิตร
ดู มากี่โมงล่ะ
ออกบ้านมา6 โมง
6 โมงอ่ะลูกข้างชัดเหมารถมากะ
รถนะหลานเบานะมา
อ๋อ เจ้าปะเอวตังพะเยาพุ่นมากันนะ
พะเยามาเพ่
เออ
อิดจะฮอด
ก็ โอ้โห ในเป้ล่มมีกะ ได้หลายลิตรก้า
คุณรถไปสองลิตร
อ๋อได้รถ2 ลิตร คุ้มอยู่ก็คุ้มก็
ได้จ้ะ
ลูกลำปางวันนี้คุ้มอยู่เนาะ มากันหลายวันแล้วก็
อยู่ไหนเจ้า
ผมอยู่เนี่ยกะอยู่หลุมเนี่ย ขายควายอยู่กาดเนี่ยกะวันนี้บ่ได้มาเซาะ ก็เลยขึ้นมาเซาะถ่ายคลิปเป็นบ่ได้
แล้วหามาจะเปิดนี่นี่
อ๋อ ลงเพจการนี่บ่ได้ ไปให้เปิดดูกัน
มันนั่งเข้าป่าเทก็ไปก็ไป ขาป่านั่งเข้าป่ามา บอกท่านเนี่ยก็ไปนะก็ไป
ถ่ายดูบรรยากาศคนเปิดมาซ้อเห็ดถอบกันนะนี่ลูกห้างชัดนะครับลำปาง โอ้ต้องลูกบนนี้หลายคนอยู่ก่ะ
โอ้มีหลายอยู่นี่
อ๋อ แต่ กำลังขึ้นดอยกันมานะครับไปดูกัน ก็มีหนึ่งคน มีคนชุดหนึ่ง นี่กำลังของ ได้ก็ครับ ได้หลายก็ ด้วย อันนี้เป็นหอยที่มันมาเคาะกันนะ ดู เคาะหมดทุกตารางนิ้วนะครับบ่มี <laughs> ว่าง บ่มีจุดไหนที่มีการเคาะ มีแต่หอยทั้งนั้นเลย
นี่เขาก็
ดู
แต่เขามันจะแข็งแรงแล้วนะ
นี่ไทยนี่
ดูโอ้อันนี้ได้หลาย
เสื้อเขาไอ้
นี่ โอ้
ถ่าย
อันนี้นี่ได้หลายลิตรขนาดกันเนี่ย
เรียนหนักนี่
เนาะ
เก่ง
ดู อันนี้เป็นน้องตังลำปางเนาะ มาซอยไก่ขนาด
แข่งกับนะ
เออเอามาวันแรกกันนี่ อันนี้เขามากันหลายรอบแล้วนะบอยดอยนี่นะ
แล้วเขาบ่ได้มา
เออ
กว่าวันแล้วบ้านมันว่าเขาบ่ได้มา เขามีเวลาเขาบ่ว่าง
กิน
โอ้คุ้มแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ไปหยอดไปไม่ปางไว้นั่นเนาะ
ไปขายก็นี่ไปขายก็ไปกิน
โอ้บ่ได้ขายเจ้ามื้อนี้
กินอย่างเดียวเนาะ
กินอย่างเดียวมีเวลาสอง
เออ
มีเวลา
ชาวบ้านเหนือบดาแล้วกิน
ผู้แม่มอยู่ก็ ผู้นี่แม่มอยู่ก็
ปากกำเดียวอ่ะนอกนั้นเป็น
อ่า
มาแล้วเจ้าทำงานกันเจ้า
ครับผม
เขาได้มาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้ โอ้ เต็มถุงมาด้วย
อันนี้ เป็นมาฮับซื้อนะครับเห็ดถอบ ดู
ไปเนี่ยไปไหวบ้าน
เออแขวนมันเปาะบ้างเหรอ
มาไทยมาไทย มาหันมาหัน นี่เป็นยังไง อ๋อนี่เป็นมาฮับซื้อกะ
230นะวันนี้
อ๋อ230อันนี้ไปขายกาดไหนต่อนี่ครับ
เชียงใหม่กูจับ
อ๋อ
จะมาอยู่อ่ะ ไปมาอยู่ 50 บาท1,150 บาทมาก่อน
ดู
นักเจ้าก็ที่มาสู้มันไปชนกันนะ
ตึงจะเอานัก
เงินสะพัดเลยเนาะ
เอานักผมบอก
เอาไปวันกี่ลิตร
โอ้วันเช้า30 ลิตรเนาะ30 ลิตร40 ลิตรก็เดี๋ยวโอ้ถึงว่าตั้งบ้านที่น่ะตั้งในเรื่องน่ะ พี่น้องไทยมันมามันจางขายมัน
อ๋อขายถูก
200 220อย่างเงี้ย
กระว่ากาดพุ่นก็แมลงแม้กับ250ในการ
เขาเจ้าเห็นองค์ก่อยมาขาย150อ่ะ
เออมันจะยังบ้านเฮาพุ่นอ่ะมันเหมือนกัน
คนเฮามันหมูมันสอบของกูอ่ะ
2 ลิตร
ที่ไหนเจ้านี่ไหน
ตอนนี้อยู่กำลังใส่
อ๋อยังได้สักอันเลยอันนั้นได้ห้าอย่าง เจ้านั้นได้ห้าเจ้านั้นได้เก็บคนบ่เก็บนั่นคนบ่ใจเย็นน้องเดี๋ยว ก่อนเนาะ
นี่คนมัดตัวนี่คนมัดตัว
ไม่ใช่อันนั้นอ่ะ
เก็บหรอก
เก็บคนนอก
อันนี้สวนมะละ
จุดรับซื้อเนาะ เปิ้นมาซื้อไปขายต่อที่เชียงใหม่นะครับ ตรงนี้
เนี่ย เอาไปเนี่ย
ครับ นี่แม่ก๊ามันมาฮับซื้อ <laughs> อันนี้เห็ดบ้านทาแต๊ๆ นะครับ มันมาฮับซื้อจูตี้เนาะ นี่มันไปขายต่อที่เชียงใหม่เนาะ ครับผม